เตารีดครับ
อันนี้หลังเตารีดนะครับ
หลังเตารีด
อันนี้เป็นเนื้ออะไรครับ
เนื้อลงอะไรนะเดี๋ยวจำไม่ได้เดี๋ยว
นวะ
ไหนไม่ใช่ทองเหลือง นี่ไงมันมีอยู่ที่ถุงทองเหลืองเตารีดอ่ะ
แจ๋วเลย
อันนี้นวะต่างหากอันนี้ 2,000นะ
อ่า ใช่ เดี๋ยวตอน
อันนี้พิมพ์เตารีดเนื้อทองเหลืองรมดำ
ครับ
อันนี้ถึงจะเป็นนวะนี่นวะคนละอย่างกันนวะ
อ๋
อันนี้ลงเงิน
นี่ 1,000มีองค์
อครับผมครับผม
เงินเอาด้วยไหม
เดียวอันนี้มีองค์เดียว
ครับอันนี้เป็นเงินใช่ไหมครับ
อันนั้นเงิน 2,000
อันนี้ที่ผมถืออยู่ก็คือ หลังเตารีด
ทองเหลืองลมดำ
หลังเตารีด
นะครับเนื้อทองเหลืองรมดำนะครับมีสร้างหมดเท่าไหร่ครับนะ
ลมดำใช่ ต้องดูเบอร์ชัวร์ว่าสร้างเท่าไหร่อ่ะจำไม่ได้หรอกค่ะบางอัน
อ๋อครับ <laughs>
2,000ที่สร้าง5,000นี่
โอเคครับ นี่เนื้อนวะ นี่เนื้อทองเหลือง 5,000 นะครับอันนี้สร้างจำนวน 5,000 องค์
นั่นแหละ
นะครับมีโค้ดเรียบร้อย ก็เป็นของ กรมที่ดิน นะครับ นี่หลวงปู่ทวด
ปลุกเสก3 ครั้งนะ
ปลุกเสกถึง 3 ครั้ง
3 ครั้ง 3 วัด
3 วัดด้วยมีวัดอะไรป้า
มีวัดห้วยมงคล
วัดห้วยมงคล
แล้วก็ วัดอะไรนะ เดี๋ยวก่อนนะ
วัดช้างให้
วัดช้างให้วัดห้วย
วัดช้างให้
แล้วก็มาครั้งสุดท้ายวัดอะไรนะ
วัดอะไรนะ
อ๋อที่กองฝึกที่เธอไปอ่ะ
ที่ยุ้ยไปกองฝึกกรมที่ดินอยู่ที่เลียบทะเลบางขุนเทียน
ใช่บางขุนเทียนชายทะเล
อ๋อ
ครั้งที่3
ครั้งที่3นะครับปลุกเสกถึง3ครั้งด้วยกันนะครับ
ครั้งสุดท้าย 17
โอ้โหงดงามมากๆเลยนะครับ
กุมภา
วันนี้เราบันทึกภาพแบบ3มิติให้เห็นกันเลยนะครับ เดี๋ยวผม
อันนี้ไงคะชนวนโลหะพิเศษก็มาจากพวกนี้ค่ะตาประทับตา
เปิดข้างหลังก็ได้ค่ะ
อ๋อครับหัวหน้าโอ้แจ๋วเลย
สิงห์ แล้วก็อันนี้ก็จะมาจากอันนี้เนี่ยอย่างเงี้ย
นะครับ
ที่มาของไอ้ทองเหลืองเนี่ยมาจากพวกนี้ค่ะตาประทับแท่นประทับตาสิงห์ตาครุฑพวกนี้ค่ะ
อ๋อ ครับ นี่ชนวนโลหะพิเศษนะครับก็มี ลงพระเกจิอาจารย์ทั่วประเทศนะครับมีชนวนศักดิ์สิทธิ์พิเศษก็มี ชนวนศักดิ์สิทธิ์ของหลวงปู่ทวดกรมที่ดิน มีตาสิงห์นะครับอ๋อนะครับแล้วก็มีตาประจ
ตาประจำต่อ
ำต่อที่ชำรุดนะครับ ครับผม
ด้านหลัง
ขอบคุณพี่ยุ้ยครับ นี่ครับที่ด้านหลังนะครับจะมีโค้ดให้เห็นชัดเลยนะ นี่เลขอะไรเอ่ย เลขอะไรพี่ยุ้ย
3412ค่ะ
3412นะครับองค์นี้ที่เราหยิบมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ แม่สวยมากเลย ปู่ทวดก็ดังเรื่องแคล้วคลาดปลอดภัยโชคดี ครับ อ่ะพี่ยุทธ